เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าโต๊ะและเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีต้นกำเนิดมากว่า เจ็ดพัน ปีแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ กับเพลินดีมีตำนานและผมโตยุ่งนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าโลกของเราเนี่ยรู้จักกับคำว่าเฟอร์นิเจอร์มานานมากแล้วนะครับ นานตั้งแต่ยุคหินนู่นเลย แล้ววันนี้เพลินดีมีตำนานเนี่ยเลยจะขอพาทุกท่านนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปกันหน่อยนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาได้ยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันครับ เฟอร์นิเจอร์ถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวก รวมถึงใช้เป็นของตกแต่งบ้านมายาวนานกว่า เจ็ดพัน ปีนู่นเลยแหละครับ เรียกได้ว่าคู่กับมนุษยชาติมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยทีเดียว และถ้าถามว่าผมรู้ได้ยังไงนั่นก็เป็นเพราะว่ามีผู้ทำการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ จนทำให้เราเนี่ยสามารถย้อนกลับไปจนพบนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่สามารถค้นพบได้ในขณะนี้เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์จากยุคหินใหม่ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น สิบสอง ยุคด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของเฟอร์นิเจอร์ในอดีต ผมขอแนะนำเฟอร์นิเจอร์ยุคใหม่ที่นอกจากจะช่วยเรื่องของความสะดวกสบายแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องของสุขภาพได้อีกด้วย นี่เลยโต๊ะ Alion จาก Work Station ไอเทมของคนยุคใหม่ สามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรเลยทีเดียว และสามารถบันทึกระดับความสูงได้ถึง สี่ ตำแหน่ง ตัวขาตั้งเนี่ยเป็นเหล็ก สอง ท่อนแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้มากถึง หกสิบ กิโลกรัม ตัวมอเตอร์เสียงเบาทำงานเงียบจะยืนจะนั่งฟังก์ชันก็ครบแล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type A และ Type C สำหรับชาร์จแบต ท็อปโต๊ะทำมาจาก Temper Glass สามารถใช้เป็นไวท์บอร์ดได้ จะขีดจะเขียนก็เนียนกริบแหละครับ มีระบบกันชน ทนทานแข็งแรงไม่เป็นสนิม โดยการพ่นสีแบบ Powder Coating รับประกันนานถึง ห้า ปีเลยทีเดียว จับจองโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า Alion จาก Work Station ได้แล้ววันนี้ ตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ยุคของเฟอร์นิเจอร์ยุคต่างๆ กันดีกว่า ยุคที่หนึ่ง เฟอร์นิเจอร์ยุคหินใหม่ในยุคนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว โดยหลักฐานที่ค้นพบนั้นเนี่ยอยู่ที่หมู่เกาะออกนีประเทศสกอตแลนด์ มีลักษณะพิเศษก็คือทำจากหินมีตั้งแต่ตู้ เตียง ชั้นวางของ เก้าอี้ และพิเศษกว่านั้นที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่มีตู้เก็บของ ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกอีกด้วยละครับ ยุคที่สอง เฟอร์นิเจอร์ยุคอียิปต์โบราณ ในยุคนี้ต้องย้อนกลับไป สามพัน ถึง สามร้อยสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล ณ ยุคนั้นเนี่ยสภาพอากาศอันแห้งจัดของอียิปต์ก็เหมาะสำหรับการเก็บรักษาวัสดุอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีล่ะครับ ก็เลยทำให้ค้นพบเฟอร์นิเจอร์ไปทั่วทุกแห่งอย่างเช่น เตียงเมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลที่เมืองทาคาร เก้าอี้ปิดทองเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลที่สุสานพระราชินีเฮเทเฟเรส โดยลักษณะพิเศษของเฟอร์นิเจอร์ยุคนี้ก็คือ หากเป็นของกษัตริย์จะมีการปิดด้วยทอง แต่หากเป็นของชาวบ้านทั่วไปก็จะเป็นเก้าอี้ โต๊ะ ตะกร้าแบบเรียบง่ายนั่นเองล่ะครับ ยุคที่ สาม เฟอร์นิเจอร์ยุคกรีกและโรมันโบราณ ในยุคนี้ต้องย้อนกลับไป หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล เฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้ได้รับอิทธิพลจากอียิปต์โบราณเป็นอย่างมากแหละครับ โดยเฉพาะรูปร่างแข็งๆและรูปทรงสี่เหลี่ยม จนต่อมาในศตวรรษที่สี่เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ยุคกรีกโรมันก็เริ่มมีสไตล์เป็นของตัวเอง มีความมน อ่อนช้อย เน้นเส้นโค้ง มีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น โดยหลักฐานที่พบก็คือเก้าอี้กรีกโบราณที่ขุดค้นเจอในเมืองเฮอร์คิวเลเนียมและเมืองปอมเปอีในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นั่นเองล่ะครับ ยุคที่ สี่ เฟอร์นิเจอร์ยุคกลาง ศตวรรษที่ ห้า ถึงศตวรรษที่ สิบห้า เฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้จะโดดออกมาจากยุคก่อนหน้า เพราะลักษณะพิเศษของเฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้ก็คือ การตกแต่งขอบเก้าอี้และเตียงสี่เสาด้วยไม้แกะสลัก และใช้สีที่ให้ความหรูหราอย่างสีเทา สีเบจและสีดำ รูปทรงส่วนใหญ่ของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็มักจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ค่อยใช้เส้นโค้งและวงกลมเท่าไหร่นักนะครับยุคที่ ห้า เฟอร์นิเจอร์ยุคเรเนซองส์ในศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด คำคำนี้หลายคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ ตามภาพต่างๆที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการโจรกรรมสิ่งของบางอย่าง ซึ่งในยุคเรเนซองส์นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ เริ่มต้นขึ้นที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี ก่อนที่จะแผ่ขยายอารยธรรมออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทางยุโรปอย่างเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และทางตอนเหนือของฝรั่งเศส โดยเฟอร์นิเจอร์ยุคนี้จะมีความเป็นศิลปะเข้ามาร่วมด้วยแหละครับ มีการนำองค์ประกอบของยุคกรีกโรมันโบราณที่อ่อนช้อยเข้ามาประกอบ มีความหรูหราฟู่ฟ้าจากการตกแต่งด้วยการปิดทอง และเสริมด้วยลายดอกไม้พืชพันธุ์นานาชนิด ถือว่าเป็นยุคที่ช่างในยุคนั้นเนี่ยได้แสดงฝีมือทางศิลปะกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ ยุคที่ หก เฟอร์นิเจอร์ยุคจาโคเบียน ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคจาโคเบียนเป็นยุคที่เกิดและดำเนินอยู่ในอังกฤษ ลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้เนี่ยจะมีความเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น มีความสูงที่ลดลงและเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมซะมากกว่า มีลักษณะที่แข็ง แสดงถึงความอัตคัด ซึ่งสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และความยากจนที่เกิดขึ้นในยุคนั้นแหละครับยุคที่ เจ็ด ยุคล่าอาณานิคม ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ในช่วงแรกของยุคล่าอาณานิคม ชาวยุโรปเนี่ยได้อพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐาน ในดินแดนที่เป็นประเทศสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน พร้อมทั้งนำเฟอร์นิเจอร์เข้าไปด้วยแหละครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์จาโคเบียนและแคโรเรียนจากชาวอังกฤษ ก่อนที่จะพัฒนาเป็นสไตล์ของตัวเอง โดยจะมีความคล้ายคลึงกับยุคก่อนหน้าตรงที่ ขาของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมักจะเป็นรูปถ้วยคว่ำและมีการกลึงให้กลมแบน มีการแกะสลักอย่างโดดเด่นอีกด้วยล่ะครับยุคที่ แปด เฟอร์นิเจอร์ในศตวรรษที่ สิบแปด เฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้เป็นยุคที่พัฒนาค่อนข้างเร็ว แต่ไม่มีสไตล์ที่เป็นตัวแทนของยุคอย่างสมัยก่อน เพราะมันเนี่ยได้เกิดเป็นสไตล์ใหม่ๆขึ้นมามากมาย ในหลากหลายพื้นที่แล้วครับ อย่างเช่น สไตล์ปัลลาดิโอในสหราชอาณาจักร สไตล์หลุยที่ สิบห้า ในฝรั่งเศส และสไตล์ร็อกโคโคและนีโอคลาสสิกที่เห็นได้ทั่วยุโรปตะวันตก และจุดเด่นอีกอย่างก็คือเฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้เนี่ยจะเริ่มมีดีไซน์ที่ซับซ้อน และแสดงถึงความประณีตเป็นยุคทองของช่างฝีมืออย่างแท้จริงล่ะครับ ยุคที่ เก้า เฟอร์นิเจอร์ยุค Revival ศตวรรษที่ สิบเก้า ในยุคนี้ถือว่าเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของอารยธรรมมนุษย์อย่างแท้จริงแหละครับ ผู้คนในยุคนี้ต่างเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อเป็นแรงงานให้กับโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อคนมากก็ต้องเร่งผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการ จนเกิดเป็นการผลิตแบบ mass production หรือการผลิตสินค้าได้ทีละมากๆ สวยงามและที่สำคัญเนี่ยมีราคาที่ถูกลงทำให้ความประณีตลดหายไป และการออกแบบเนี่ยก็เป็นการนำสไตล์เก่าๆมาใช้ จนเรียกเฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้กันว่า Revival หรือฟื้นฟูสไตล์ดั้งเดิมขึ้นมาใหม่นั่นเองล่ะครับ ยุคที่ สิบ เฟอร์นิเจอร์ยุคอาร์ตนูโวปลายศตวรรษที่ สิบเก้า อาร์ตนูโวเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าศิลปะใหม่ ได้รับอิทธิพลจากภาพพิมพ์หิน โดยศิลปินชาวเช็กที่ชื่อว่าอัลโฟนมูคา ซึ่งงานของเขานี่มีความโดดเด่นตรงความแบนและการใช้เส้นโค้ง ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับศิลปะตามขนบในยุคก่อน และลักษณะพิเศษของเฟอร์นิเจอร์สไตล์นี้จึงเป็นการใช้เส้นโค้งและการใช้ไม้เนื้อแข็ง รวมถึงเป็นเหล็กโครงเพื่อความมั่นคง แต่ยังมีความเพรียวบางตามแบบฉบับของอาร์ตนูโวอยู่นะครับ ยุคที่ สิบเอ็ด เฟอร์นิเจอร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ในยุคนี้ถือว่าเป็นยุคใหม่อย่างแท้จริง เพราะโลกเนี่ยมีวัสดุหลากหลายให้หยิบมาใช้มากกว่าสมัยก่อน ทำให้เฟอร์นิเจอร์มีความแตกต่างในแง่ของสไตล์มากกว่าทุกยุคสมัยรวมกันซะอีกครับ โดยสไตล์ที่เกิดขึ้นในยุคนี้ก็คือ Modern Art และหนึ่งในดีไซน์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุค Modern Art Design ก็คือสไตล์เบาเฮาส์ที่ก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยวอเตอร์โกเปียส สถาปนิกชาวเยอรมัน ที่เกิดจากแนวคิดการรวมศิลปะในทุกแขนงเข้าด้วยกันและสุดท้ายเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง เฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นนี้เกิดจากการต่อยอดมาจากสไตล์เบาเฮาส์ที่มีการหันมาใช้วัสดุที่พัฒนาขึ้นในช่วงสงครามแทน อย่างเช่นไม้อัดเคลือบ พลาสติก ใยแก้ว เหล็กกล้า ลักษณะเฟอร์นิเจอร์ในยุคนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากไม้แกะสลักสีทอง และผ้าลวดลายสวยงาม รูปทรงเรขาคณิตที่เรียบง่าย ผสมความวาวจากโลหะขัด และยังมีการทำรูปแบบที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครมากยิ่งขึ้น เพื่อสื่อถึงปัจจุบัน และอนาคตที่มีการผสมผสานกัน ระหว่างเทคโนโลยีและศิลปะทำให้ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกดีไซน์ใหม่ๆ ที่ส่งผลมายังปัจจุบันนั่นเองล่ะครับอย่างโต๊ะที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์โมเดิร์นในยุคใหม่ ที่นอกจากมีดีไซน์ที่เรียบหรูยังมีฟังก์ชันที่ช่วยอำนวยความสะดวก รวมถึงดูแลสุขภาพให้เราอีกด้วยละครับ และนี่ก็คือโต๊ะ Alion จาก Work Station ไอเทมของคนยุคใหม่ สามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรเลยทีเดียว และสามารถบันทึกระดับความสูงได้ถึง สี่ ตำแหน่ง ตัวขาตั้งเนี่ยเป็นเหล็ก สอง ท่อนแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้มากถึง หกสิบ กิโลกรัม ตัวมอเตอร์เสียงเบา ทำงานเงียบ จะยืนจะนั่งฟังก์ชันก็ครบแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type A และ Type C สำหรับชาร์จแบต ท็อปโต๊ะทำมาจาก Temper Glass สามารถใช้เป็นไวท์บอร์ดได้ จะขีดจะเขียนก็เนียนกริบแหละครับ มีระบบกันชน ทนทานแข็งแรงไม่เป็นสนิม โดยการพ่นสีแบบ Powder Coating รับประกันนานถึง ห้า ปีเลยทีเดียว จับจองโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า Alion จาก Work Station ได้แล้ววันนี้ ตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของเฟอร์นิเจอร์ที่ผมเนี่ยพาทุกคนย้อนกลับไปถึง เจ็ดพัน ปี แล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้เรามีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างในปัจจุบัน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคอนเทนต์แนวนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าชื่นชอบหรืออยากให้ผมเนี่ยเล่าเรื่องราวอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ